ควานหัวเข้าเก็บขยะช้างตกมัน ไหลบ่หัว เอาหุยหายแล้วเว้ย
พอแล้วจะไปขึ้นอะไรจะต้ม
หายตกมันแล้ว ใช่ไหมเหรอ
เด้อครับเด้ออย่าเด้อครับเด้ออย่า
เฮ้ย โห หน้าตาเต็มมากเลยครับ ว่าไงครับสุดหล่อครับ โห ทำไมตื่นมาอ้วนเลยอะ ตื่นมาท้องเต็มปุ้งเลยฮะ ตื่นมาท้องเต็มปุ้งเลย นาโนก็โดน จับผูกไว้แล้ว วันนี้ไม่ค่อยไม่ไหลนะ หรือว่าจะหายแล้ว หายดี ตกช่วงเข้าพรรษา
จะกินข้าวที่บ้านหรือจะไปกินที่ร้านทีเดียว
กินที่นี่แหละ
เป็นไร
กินก่อนเนี่ยมัน9 โมงมันไม่ไหว ชึบชึบ มองหน้าพี่หัวครับ พี่หัวครับ พี่หัวมีอะไรกับผมไหมครับ หัวจะไฟกับผมไหมครับ ไม่โทษครับหิวครับหิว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  หิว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  หายแล้วนะครับหายแล้ว ไม่ค่อยตกเท่าไหร่แล้วครับ ช่วงหลังๆมานี้เริ่มแบบ อะไรอะ เริ่มไม่ไหลแล้วอะนี่ หักอ้อยกินได้คืนอะตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ นี่ เราใส่ลิ้นอีกอะ ผมใส่พี่ลิ้นอีกครับ คอนหัวนี่ไม่พูดไม่จานะคอนหัวครับ ยืนนิ่งเงียบเลยฮะ
หมดแล้ว หาข้าวให้พ่อกินก่อน ไปเมา ไปรถไหนดี
หิว หิว หิวอะไรกินทั้งวัน วันนี้ถือว่ากินเหลือเยอะอยู่นะ กินเศษอาหารเหลือเยอะ พอ สมควร ถ่ายก็เยอะนะครับหลายกองอยู่ นี่ ทำท่าใส่ลิ้นอีก เก็บไว้ย่อยมือกันเลยหัว
อ้อยยุ่นใส่บุแล้วมันจังสิขึ้นใหม่
ฮะ
แหว่งข้างนะจะได้เกิด
ปลูกอ้อย
บ่ไปข้างหามันเกิด
โอ้มันต้องขุดเลยเหรอ
บ่มันเกิดขึ้นเองกัน
เอาไว้แห่แซมไหม
ถึกขี้ถึกเหี่ยว
เขาดมแต่รองเท้าผมนะ สงสัยหอมดิน ดินที่ ยังไงกินดินแล้วพูดไปแล้วกินดินแล้ว ดินที่อยู่กับพี่แซมนะครับ ลูกรัก เห็นพ่อไหมนี่ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ แซ่บไหม แซ่บบ่แซ่บอยู่แซ่บไหม มีเด็กอยากกินดิน มีเด็กกำลังแทะดิน มันแซ่บอีหลีเด้คุณพ่อมันแซ่บอีหลีเด้ งาเขาฉีกนะครับประมาณนิ้วก้อยหนึ่ง ฉีกออกไปครับ นิ้วก้อยหนึ่ง ขา เอ้ยอันนี้มันโสใหญ่ซ้ำหมาแซมเล่นวะ
ซ้ำกัน
หัว หางเป็นแผลเลยนี่ ใช้ยาด้วยนี่ สูงขึ้นทุกวันครับสูง ใหญ่ อู้ แว่นตาดังแก๊กเลยครับ ไอ้อ้วน เตะพ่อครับผม บัวเตะพ่อหิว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  หิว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  หิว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  หิวหิวหิว เฮ้ยทำอะไร โอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจุงเบย ไม่ เดี๋ยวพี่หัวไป ยินดีต้อนรับคุณอะไรครับ618กินดินรองเท้าพ่อแล้วใช่ครับ บัว บัว วันนี้เร็ว โอ้นึกว่ามันครึ้ม อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตก ไฟคางกันกิน นั่งเล่นก่อนครับ หายแล้วนะครับคาดว่าน่าจะ หน้าหัว
ครับ
น่าจะเริ่มหายตกมันแล้ว
อาจจะ ลืมเลย
หายตกมันออกพรรษาพอดีเยี่ยมเลยลูก ที่เหลือก็มีแต่อ้วน เมื่อวานกินข้าวหลามเยอะ ไม่ค่อยไหลนะครับวันสองวันมา3 วันละ ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจควานด้วย ช่วงตกแรกๆเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้เลย นาโนมาครับนาโนมาแล้ว
เฮ้ย
กวดอะไรนะ พี่บอกว่าไปกวดของบัวด้วยที่โยนมาใส่ใช่ไหมล่ะ พี่บอกพี่ไม่เก็บให้นะโยนมาใส่ปีด โยนตัวหัวมานัดมาใส่ปีดเลย เคยเห็นแต่หมูสามชั้นมาเจอช้างสามชั้น อ้วน อ้วนยืนทำไมอ้วน บัวเขาตกในหน้าถ้าเป็น หน้างานเขาก็เรียกว่าดีนะตกช่วงเข้าพรรษา แซมเขาตกออกพรรษาเลยแซม ยืนแอคหล่ออันนี้ แอคหล่ออันนี้แอคหล่อ อยากตี ก้นสุดหล่อจังไม่วาสนาได้ครับ
ถอยถอย
นี่กินเหล็กด้วยนะ
ถอยถอย ถอย มาถอย มา มามา
เหมือนจะเชื่อฟัง
มามามา
แต่ว่าก็ไปกวนเขานะ
เมียมา
ไปเอา เหยียบหญ้าไว้นะ
มามา
ไม่นักเลงทำไม่ได้นะครับ บัวว่าสำควานหัวในบัวบะย่านเด้ บัวเกรงใจ
ถอย
ตื่นมา กำลังเล็งปีดอยู่จะให้ถอยทำไม ตื่นมาท้องก็กลางอะ เห็นไปแย่งหญ้าจากหลังน้องมากินอีก มันแซ่บอ่ะพ่อ แล้วของตัวเองทำไมเรี่ยราดเลยเมื่อเช้า พอดีมันเก่าแล้วอยากกินของใหม่สดๆอ่ะ ของเก่ามันบ่แซ่บ อีก10 ปีก็น่าจะสูงกว่าพี่แซมนะ พี่แซมประมาณ2 ใช่โชว์ความเป็นชาย เมียก็รักสามีนะเอาหญ้าขึ้นหัวให้สามีกิน อ่ะ ไปเก็บหญ้าเขากินเฉยวะ ที่ของตัวเองไม่อยากกินนะ อีกไม่นานบัวโตเท่าพี่แซม บัวในอนาคตน่าจะโตกว่า แต่ก็อีกไม่นานก็น่าจะตัวเท่า แต่ในอนาคตก็จะโตกว่า ครับ สูงกว่า หนากว่า แต่งาคงจะไม่ ยาวกว่าพี่แซม สูงเหมือนฟุกไหมก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ก็น้อย แต่ก็มีสิทธิ์ เพราะว่าฟุกเขา ได้ทั้งแม่สูงพ่อสูงไง แม่ของฟุกสูง ประมาณพี่แซมเอา แต่ว่า เจ๊ไพสูงประมาณ2 เมตร 5นะครับ พี่แซมประมาณ2 เมตร 8 2 เมตร 8 2 เมตร 9ก็คนละ รูปทรงกันเลย10 ปีอ้วนก็เดิน ข้ามคอกได้ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่บัวอาบน้ำใน คลิปต่อไปกันนะครับผม เดี๋ยว20 นาทีพอดีฝากกด Subscribe กดกริ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe กดกริ่งกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม